พี่หมีรีวิว วิมานหนาม The Paradise of Thorns จ้า
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
หนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดยคุณบอสนฤเบศกูโนนะครับผู้กำกับที่สร้างชื่อมาจากการทำซีรีส์ชายชายอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็เป็นซีรีส์ที่ผมชื่นชอบมากๆเลยครับสำหรับใครที่อยากดู reaction ผมตอนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้นะก็ดูได้ที่ช่องนี้แหละจะบอกได้ว่าน้ำตาท่วมจอเลยทีเดียวนะฮะเอาจริงๆนะครับผมรู้จักคุณบอสเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงยุคโซเชียลบุกเบิกเลยที่เขาทำคลิปคู่กับอีกคนนึงอย่างเบบี้ไมล์อ่ะเออที่แบบพี่ชายฉันหนาวอ่ะซึ่งตอนนั้นตลกมากเลยนะฮะใครที่อยากรู้จักแกมากขึ้นเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะไม่รู้แกจะเขินอายบ้างหรือเปล่านะ
ใจเย็นๆ ฉันไม่ได้เทช็อกโกแลตแต่ฉันมองแค่ฉันแค่มองมุมกลับนะ มองมุมกลับ แล้วก็ปรับมุมมอง มันแตกหมดแล้วฉันไม่กินแล้วนะ
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็บอกได้เลยว่าแกเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังไทยที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะซึ่งแกมีเอกลักษณ์ในการเล่าเรื่องโดยการใช้สีและก็องค์ประกอบภาพนะครับซึ่งคุณจะเห็นได้ในจากหนังเรื่องนี้ซึ่งมีอยู่เยอะมากๆเลยวิมานหนามนะครับเล่าเรื่องของทองคำนะครับที่กำลังจะสูญเสียสวนทุเรียนให้กับแม่ของเสกแฟนหนุ่มนะครับที่ต้องการจะเข้ามายึดครองพื้นที่หลังจากการตายของลูกชายนะครับโดยมีผู้ช่วยเป็นหมูนะครับลูกเลี้ยงที่เธอเก็บมาเลี้ยงนะฮะจนนำไปสู่เรื่องราวที่มันเกินจะคาดเดาได้จริงๆหนังนะครับมันตีแผ่ความไม่เท่าเทียมทางสังคมไทยได้แบบแสบจิตแสบทรวงมากเลยครับโดยผ่านสัญญาทางด้านภาพนะคุณเห็นหนามทุเรียนไหมล่ะเพราะว่าหนังอ่ะมันพร้อมจะทิ่มแทงคนดูผ่านตัวละครได้แบบเจ็บจี๊ดๆเลยโดยยืนพื้นกับสิ่งที่ผู้คนจะมีอารมณ์ร่วมมากที่สุดก็คือความจนผู้คนที่แข่งแย่งชิงดีกันเพื่อจะหลบหลีกหนีจากความจนนะครับจนก่อเกิดเป็นความเกลียดชังที่พร้อมจะเอาข้อด้อยของแต่ละคนนะมาทิ่มแทงกันแบบไม่รู้จบนะฮะทั้งเรื่องเพศนะครับเรื่องความทุกขลภาพทางด้านร่างกายนะฮะแล้วก็กฎหมายที่ล้าหลังนะแล้วหนังก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบไทยๆดีสิ่งที่ทรงพลังมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับก็คือพลังแห่งการแสดงนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่านักร้องเสียงสวรรค์อย่างคุณเจฟสเตอร์นะครับแล้วก็นางงามมิสแกรนด์อย่างคุณอิงฟ้าเนี่ยจะแสดงออกมาได้แบบ perfect อะไรขนาดนี้อ่ะมันมีการเบ่งพลังความแค้นใส่กันแบบโคตรถึงพริกถึงขิงอ่ะมันห้ำหั่นกันทั้งทางสีหน้าและแววตานะครับจนลามไปถึงบทพูดนะครับที่มันเชื่อดเฉือนกันที่ซ่อนเร้นถึงนัยยะต่างๆด้วย จนไปถึงบทสรุปของเรื่องราวนะครับที่มันแตกแตนเลยอ่ะผมใช้คำว่าแตกแตนจริงๆและอีกคนที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือแม่สีดาพัวพิมลนะครับเธอเล่นได้แบบน่าหมั่นไส้แล้วก็น่าเห็นใจอ่ะตอนที่ผมดูอ่ะผมก็รู้สึกเศร้าไปกับแกนะเพราะว่าใครที่ผ่านช่วงเวลาที่แกเคยสูญเสียลูกชายในชีวิตจริงไปอ่ะได้ทำให้แกชีวิตถึงขั้นแบบ พลิกผันน่ะเออมันคงจะมี impact กับแกมากๆเนี่ยตอนแกมาเล่นหนังเรื่องนี้เออแต่ที่แปลกนะคือก่อนหน้านี้ผมได้ไปดูหนัง เรื่องแดนสาบมาซึ่งแกก็เล่นเรื่องนี้ด้วยนะแดนสาบเนี่ยแล้วบริบทที่คล้ายกันจนผมคิดว่าเอ๊ะสองตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครเดียวกันหรือเปล่าวะเพราะว่า แกนั่งรถเข็นเหมือนกันและสภาพของ costume หรือว่าอ่าการ makeup อะไรต่างๆอ่ะมัน มันคล้ายกันมากเลยเอออันนี้แปลกดีหนังเรื่องนี้นะครับมีการถ่ายภาพออกมาได้แบบสวยงามนะครับทั้งๆที่แบบบรรยากาศมันจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้นก็ตามแล้วหนังอ่ะมันก็ยังมอบความตึงความอึนอ่ะผ่านบทเพลงที่ใส่มา ได้แบบถูกจังหวะจะโคนนะไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมชอบงานศิลปะของ หนังเรื่องนี้มากๆเลยนะทั้งศิลปะของการแสดงศิลปะของการเขียนบทที่ออกมาน่าสนใจและก็การที่ให้คนดูเนี่ยรู้สึกถึงความรักโดยที่ไม่ยัดเยียดนะฮะแต่กลับทำให้เรารู้สึกคล้อยตามแล้วก็แอบ เอ็นดูเล็กน้อยเออรวมไปถึงงาน production งาน costume ทุกอย่างมันดูแบบมันดูเลิศดูดีไปหมดจริงๆเออแล้วมันมีฉากหนึ่งของหมูที่เล่นโดยอิงฟ้าเนี่ยเล่นเอาไว้ได้แบบดีมากเลยคือเขาสื่อสารออกมาได้แบบดีอ่ะทั้งแบบองค์ประกอบต่างๆแล้วก็อารมณ์ตอนนั้นน่ะคือมันแบบหมดแล้วอ่ะทุกอย่างมันหมดสิ้นแล้วอ่ะเออแล้วก็ถ่ายทอดออกมาสร้างอารมณ์ให้กับผมอย่างมากจริงๆแต่ข้อเสียที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้ก็คือหนังไม่ได้ขยี้ในด้านของความสูญเสียได้มากพอนะจนผมรู้สึกว่าหนังมันไม่ได้โศกเศร้าอ่ะแต่มันกลับมาแทนที่ด้วยความเครียดแค้นอ่ะมันมีช่วงที่แบบผมน้ำตาเกือบจะไหลแล้วนะแต่ว่าหนังมันก็กลับปล่อยผ่านไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้ทิ้งให้ผมเคว้งคว้างแบบด้านอารมณ์อยู่บนยอดหน้าผาอะไรเงี้ยจะลงก็ลงไปได้แล้วอ่ะแล้วก็เรื่องเสียงอ่ะก็คือมันมีบางฉากที่ผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแม้ว่าตัวละครมันจะพูดภาษากลางนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดของการ mix เสียงหรือว่า นักแสดงเขาพูดไม่ชัดนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาในความสนุกของหนังแต่อย่างใดโอเคนะครับสำหรับวิมานหนามเนี่ยผมให้ไปที่แปดเต็มสิบเลยก็เรียกได้ว่าช่วงนี้หนังค่าย จี ดี เอช เนี่ยเหมือนจะกลับมาคืนฟอร์มเอาคืนฟอร์มเอาทุกเรื่องเลยนะในคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆไล่มาตั้งแต่เอ่อเพื่อนไม่สนิทหลานม่าจนมาถึงเรื่องนี้จะเห็นว่าสามเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยแนวแม่งฉีกไปคนละเรื่องเลยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับวงการหนังไทยผมก็อยากให้มีหนังอะไรแบบนี้มีความแปลกใหม่สดใหม่แบบนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเรื่องหน้าผมว่า ตาคีเจเนซิสเนี่ยอันเนี้ยน่าจะแปลกใหม่สุดๆเลยก็อยากให้มีแบบนี้อีกเยอะๆนะครับผมและสำหรับใครที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกยังไงชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับพี่หมีรีวิววันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
ผมรู้ว่าผมก็เป็นแค่ลูกเขยแม่ ไม่มีสิทธิ์จะหวังอะไร แต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกเขานี่ ลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองก็เป็นแค่ลูกเลี้ยงอะ